สวัสดีกันด้วยนะครับ คลิปนี้อยู่กับการ test เกมกับ iQOO ซี แปด นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นซีรีส์ C นะครับ หรือว่าซีรีส์ Z นั่นเองนะครับ เป็นซีรีส์สุดท้ายนะครับของ iQOO นะครับ คือผมได้มาแบบถูกมากๆนะครับ ผมซื้อมาจาก AliExpress นะครับ ก็ได้ราคา หกพันสามร้อย กว่าบาทนะครับ สามารถไปดูได้ในคลิปแกะกล่องนะ ผมทำคลิปไปให้แล้วนะครับ ก็ถ้าใครซื้อตอนนี้เนี่ยราคาที่จะได้นะครับ ก็เหลืออยู่ประมาณแบบ เจ็ดพันสองร้อย อาจจะแบบต่ำกว่า เจ็ดพัน นะครับ ก็ลองไปกดโค้ดส่วนลดกันดูนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมหารหัสเจอแล้วนะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจ็ดเฟรม ใช่เหรอเนี่ย ถามจริง <laughs> คือเมื่อกี้เนี่ยผมล็อกอินผิดเซิร์ฟนะครับ ไปล็อกอินเซิร์ฟยุโรปนะ ทำไมได้แค่เจ็ดเฟรมเนี่ย ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเลย มาครับ เดี๋ยว setting นะครับ เราปิดเสียงก่อนนะ เสียงดนตรีครับ โอ้โห ทำไมมัน ทำไมมันได้แค่เจ็ดเฟรมอ่ะ มันเป็นที่อะไรนี่ อ่า ปรับต่ำนะครับ โอ้โห ลากไม่ไปเลย หกสิบ อ่ะ ปรับต่ำ เล่นได้สิบห้าเฟรม มันใช่เหรอเนี่ย ผมว่ามีอะไรแปลกๆเยอะนะ อ่ะ เปิดโหมด monster ปึ๊บ อ้าว ลื่นเฉยเลย งง เดี๋ยวปิดโหมด monster ใหม่ ปึ๊บ อืม ดูดิ เฟรมลงที่ สามสิบ เลยนะครับ งงมาก อ่ะ เปิดโหมด monster นะ ดู เฮ้ย ดูดิ ลื่นปื๊ด ผมงงเลย อ่ะ เดี๋ยวนะ นี่ ดูดิ อ่ะ ประหยัดแบต อ่ะ ประหยัดแบตไม่ลงนะครับ สมดุล สมดุลคือเหมือนมันจะประหยัดแบตนะครับ แล้วก็ทำให้ ซี พี ยู เนี่ยทำงานไม่เต็มที่นะครับ อ่ะ เราเปิด monster เลยนะครับ สำหรับเกมที่กินสเปคมากๆนะครับ อย่างเกม Genshin Impact นะ โอเคครับ แล้วก็การแสดงผลนะครับ เราปรับต่ำนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะปรับเป็นกลาง หรือเอาเป็นสูงสุดดี อ่ะ สูงสุดเลยแล้วกันนะครับ
As a dutiful maid would.
I'll catch up.
มาต่อกันนะ ผมเปลี่ยนแบตกล้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ถ้ากล้องดับเนี่ย ไม่แบตหมดก็กล้อง heat นะครับ นี่ อุ้ย หกสิบ เฟรมนิ่ง ๆ เลยนะ นี่ครับ พลัง Dimensity แปดพันสองร้อย นะครับ ดู ตอนนี้เริ่มอุ่นๆ ที่ด้านหลังมือแล้วนะ โอเค เดี๋ยวผมพาไปลงดันดีกว่านะครับ ผมเพิ่งรู้วิธีในการลงดันนะครับ อ่า อ่าใครอยากให้ผม test อะไรแบบรายละเอียดในเกมยังไงเนี่ย ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าบางเกมเนี่ยผมก็เล่นไม่เป็นนะ หลายๆเกมเลยแหละนะครับ อ่า ก็จะพยายามเล่นให้ดูนะครับ โอเค ตอนนี้มา เมื่อกี้แสงหน้าจอ drop นะครับ ใช่ไหม เนี่ย อ่า เนี่ยดูดิ มันมืดลงนะครับ รู้สึกได้เลยนะ ว่าแสงหน้าจอมัน drop นะครับ ไม่รู้ว่ามัน drop เพราะอะไรนะครับ น่าจะแบบเรา test มานานหรือเปล่านะ แล้วก็เกมนี้มันกินสเปคด้วยนะครับ โอเค เราจะไปที่ตรงนี้แล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าเป็น dungeon อะไรยังไงนะครับ โอเคครับ มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กดเข้าไปเลย ดูซิว่าเราจะสู้ไหวหรือเปล่านะ เป็นเลเวล โอเค เอานี้แล้วกันนะ น่าจะไหว เริ่มท้าทายไป ดูดิแบบผมรู้สึกว่าแสงหน้าจอมัน drop แล้วมันไม่ค่อยแจ่มสักเท่าไหร่นะครับ อ่า คือมัน drop ไปเนี่ย ตอนนี้จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมคิดว่าเหลืออยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้ เจ็ดสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ยังมองเห็นอยู่ไหม ก็ยังมองเห็นอยู่นะครับ แต่อยากให้มันแบบ อ่า สว่างกว่านี้นะ มาครับ เนี่ย คือลงดันลงนู่นลงนี่ สบายๆนะครับผม ชิปตัวนี้มันแบบแรงมากๆนะ แล้วก็ดูแบบผมลองคิดดูนะครับ อ่า ผมได้มาแค่ หกพัน น่ะ แล้วใครที่แบบอยากเล่นเกนชินปรับสุดอย่างเงี้ย หกพัน บาทนะครับ โอ้โห มันแบบมันคุ้มนะครับ หรือแบบ อ่า ถ้าเพื่อนๆไปกดตอนนี้เนี่ย มันก็จะได้แบบช่วง เจ็ดพัน บาทนะครับ ถ้าใครอยากแบบรีบซื้อเลยนะครับ ก็ราคาเต็มนะครับ แปด เริ่มต้นที่ แปดพัน บาทนะครับ ก็ได้แล้วนะครับ ดูดิ โอ้โห เนี่ย
Rain cutter.
ดูดิ โหลื่นมาก
Rain outlines your fate.
หรือว่าตอนนี้มันอยู่ในดันนะ มันเลยไม่โหลดอะไรมากมายนะครับ อ่า แต่แค่นี้ก็แบบลื่นแล้วอ่ะ ใครอยากเอาไปเล่นเนี่ยจัดได้เลยนะครับ โคตรดี ฮึบ ฮึบ นี่ไง
This is long overdue. Access denied.
ดูดิ ห้าสิบ เฟรม ห้าสิบสาม เฟรม เดี๋ยวเราลองเล่นไปสัก อ่า สิบ สิบห้า นาทีนะครับ เดี๋ยวจะดูว่าความร้อนมันขึ้นแล้วเนี่ย เฟรมมันจะ drop หรือเปล่านะครับ ผมยกให้แบบเป็นมือถือที่คุ้มที่สุดนะครับ อ่า แห่งปีเลยดีไหมนะ เพราะว่าแบบค่าตัวมันถูกมากๆนะครับ แล้วมันจบแล้วเหรอ อ้าว จบแล้วใช่ไหมนี่ แล้วก็แสงเนี่ยเหมือนมันจะไม่ขึ้นมาเลยนะ drop แล้ว drop เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเช็คอุณหภูมิกันสักนิดนึงนะครับ อุณหภูมินะครับ สี่สิบสาม องศานะครับ ตอนนี้กล้องไม่โฟกัสซะด้วยนะครับ นี่ บนหน้าจอนะครับ สี่สิบสาม องศานะครับ อุณหภูมิ ซี พี ยู เนี่ย เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า นะครับผม อุ้ย โอ้โอ้โอ้ โอ้ ตกเหว ตกเหว นี่ อ่า พอมาอยู่ตรงนี้เนี่ยก็ สี่สิบ เฟรม สามสิบ เฟรม แต่ผมก็คิดว่าแบบ โอ้โห มันเล่นดีมากนะครับ Dimensity ตัวนี้ไม่ธรรมดานะ แปดพันสองร้อย เนี่ย ดูดิ โอ้โห อ่ะ สะบัดอย่างนี้เลย ปึ๊บ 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 อื้อหือ สี่สิบ เฟรม นี่คือปรับสุดนะครับผม อ่า ถ้าลงไปในนี้จะเป็นอะไรไหมเนี่ย ลองไหม ฟึบ โอ้โห ดูดิ ลึกมาก อ้าว ไปไหน เป็นประตูวาร์ปเหรอเนี่ย ผมลงมาที่ไหนไม่รู้นะครับตอนนี้ แล้วก็มานะครับ เหมือนจะเป็น เอ่อ ใต้ดินหรือเปล่า แล้วก็มีที่ลงมาอีกแล้วเนี่ย โอ้ ปึ๊บ ไม่ตายด้วย ตอนนี้เราลงมาที่ไหนไม่รู้นะครับ ตอนนี้ เหมือนจะเป็นใต้ดินนะครับ แล้วเราจะขึ้นไปยังไงอ่ะ โอ้ นี่เหรอ อ่า แมปไม่โหลดแล้วเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่ อ๋อ ตรงนี้เรายังไม่ได้ไปเปิดนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูไหม น่าจะเป็นแมปใหม่นะครับ เดี๋ยวผมลองเดินเล่นไปทางนั้นดูแล้วกันนะ ก็ทำได้ดีเลยนะครับ Genshin Impact ชอบมากนะครับ โอเคมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราจะ ต้องหันหน้าไปทางไหนนี่ น่าจะไปทางนี้นะครับนี่ แล้วก็ถ้าใครอยากให้เฟรมมันนิ่ง แล้วก็อ่าไม่ drop กว่านี้นะครับ ปรับต่ำนะครับ เล่นได้แบบเหลือๆแน่นอนนะ อันนี้คือปรับสุดนะครับ โอ้ ทำไมมันมืดหมดเลยนะ แล้วเราจะเปิด map ได้ไหมอะ ทำไมมานี่อะ ดีเล่นแบบชิวๆครับ ตอนนี้อัดมาแล้ว เจ็ด นาทีนะครับ ก็ก่อนหน้านี้ก็มีอัดไปบ้างแล้วนะครับ ก็เพิ่งเปลี่ยนแบตมานะ มาเดี๋ยวเราเดินบ้างนะครับ อุ้ย มี ดูดิ ถ้าใครไม่อยากให้เฟรมมัน drop แล้วอยากเล่นแบบ อ่า ภาพสวยเนี่ย ติดพัดลมนะครับ ได้แน่นอนนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยความร้อนเริ่มมาแล้วนะครับ ดูทุกคน จะพ้นไหมอ่ะ เฮ้ย พอดีเฉย เป็นไปได้ เอาค้าง อุ้ย มาที่ไหนเนี่ย โอเค เหมือนจะแบบ เจออะไรสักอย่างนะครับ เข้ามาที่คัตซีนอันนี้เลยนะ โอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ คือหันไปข้างบนนี่ก็ อ่า เหมือนจะเป็นทางออกอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าขึ้นไปยังไงนะ ดูดิ ผมอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็วาร์ปขึ้นไปไม่ได้ด้วยนะครับ เราน่าจะต้องวาร์ปไปที่เมืองอื่นนะ เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ เอ้า มาเฉย โอเค ตอนนี้เราขึ้นมาด้านบนได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเปิดจุดวาร์ปกันดีกว่า จุดแรกเนี่ยน่าจะเป็น ตรงนี้นะครับ เป็นเสาวาร์ปนะครับ ใช่ไหม ผมเคยเล่นอยู่นะครับ เมื่อ หลายปีที่ผ่านมานะครับ โอเค เปิด map ได้แล้วนะ ก็ยังมีอีก หลายโซนเลยนะครับ ดู โอ้โห นี่ครับ นี่เป็นจุด teleport นะครับ map ใหม่นะ ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะครับ เราก็จะ mark มาตรงนี้ด้วยนะครับ ได้ไหม ให้นำทางไปทางนั้น โอเค น่าจะเดินไปทางนี้แหละนะครับ ตอนนี้ก็ สามสิบ เฟรมนะครับ โอ้ย ไปน้ำบ้างนะ ตอนนี้เนี่ยความร้อนนะครับ มันเริ่มขึ้นมาแล้วนะ ทำให้เฟรมเนี่ยมัน drop ลงนะครับ แต่ถ้าเป็น ซี พี ยู พวก Snapdragon เนี่ย มันก็จะเล่นแช่แบบได้อีกนะครับ อ่ะ ว่ายไม่ออก ขึ้นมา ปึ๊บ โอ้ แรงหมด โอ้ย ร่วง ร่วง ทำไมมันดูตัวใหญ่จัง
As a good knight should.
นี่ไง แล้วอึดด้วยนะ
Steady as stone.
ดูตอนบวกครับ เอ พี เอส นี่ก็จะลงต่ำกว่า สามสิบ นะ จะต่ำกว่าหรือเปล่าเนี่ย เรามาเปิดตรงนี้ได้เลยนะ นี่ กดสกิลไปรัวๆ
No, my sword!
แช่แข็งไป นี่ไง
No touching.
นี่ นี่ เรียบร้อยอะไรอะ ปึ๊บ เอ้า กดไปนู่นแล้ว อ้าว ค้างไปเลย อ๋อ มันเป็นแบบ เหมือนเอาไว้พุ่ง พุ่งตัวปะ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ iQOO ซี แปด เกม Genshin Impact ปรับสุดนะครับ คือบอกเลยว่าเล่นได้แบบโคตรลื่นนะครับ มา เดี๋ยวผมจะหยุดอัดแล้วก็เปิดกราฟให้เพื่อนๆดูนะครับ มาดูกันว่าเป็นยังไงนะ ผล test เกม Genshin Impact นะครับ มาดูนี่เลย เล่นไปทั้งหมดนะครับ สิบห้า นาทีนะ อันที่เป็น ห้า นาทีเนี่ยไม่นับนะครับ เพราะว่าผมน่าจะเข้าผิดไปนะครับ หรือว่ามันต่อกันนะ จำไม่ได้นะ เนี่ยครับ ทีแรกเนี่ยที่ผมปรับเนี่ย คือล็อกอินเข้ามาในเกมแรกนะครับ ดู frame rate เนี่ย มันได้แค่นี้ครับ สามสิบ นะ เพราะว่ามันเป็นโหมดสมดุลอยู่นะครับ โหมดสมดุลก็คือโหมดในโหมดเกมของ iQOO นะครับ ก็ให้เปิดเป็นโหมด monster นะครับ มันจะสูงกว่านี้นะ อันนี้คือยังไม่ได้เปิดนะครับ เมื่อ ห้า นาทีแรกนะ ต่อมาครับ ห้า นาทีต่อมานะ ทำไมมันถึงแยกกันเนี่ย นี่ครับ ห้า นาทีต่อมาเนี่ย ผมก็ลองปิดปิดเปิดนะครับ มันก็จะได้กราฟประมาณนี้นะ อันต่อมานะครับ สิบห้า นาทีก็คืออันนี้เนี่ยไม่งงแล้วนะครับ อ่า ดูกราฟนะครับ เป็นยังไง นี่ หกสิบ เฟรมนะครับ ดูดิ ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็พอเล่นมาแบบสักพักนึงเนี่ยก็จะลงมา สี่สิบ นะครับ สี่สิบ สามสิบ ประมาณนี้นะครับ โดยรวมเนี่ยถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับสำหรับเกม Genshin Impact นะครับ ใครจะซื้อมาเล่น Genshin เนี่ยทำได้ดีเลยนะครับ ก็แนะนำนะครับให้หาพัดลมระบายความร้อนเนี่ยมาติดนะครับ เกมนี้ค่อนข้างร้อนเลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังร้อนอยู่นะ ดูดิ ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม Genshin Impact นะครับ เดี๋ยวไปดูเกมต่อไปกัน